โอเคมานะตอนนี้เราก็อยู่ในแรง 2v2 กับพัมนะ โอเค มาในห้องแล้วเจอกับเคสไทม์แล้วก็โอนิมารุ เป็น top player ของญี่ปุ่น เคสไทม์นี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะตอนนี้ รู้สึกว่าจะเก่งกว่าคอมติน มาจะสู้ได้ปะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ต่อกันดีมาก ต้องโฟกัสเลย สวย N6 สุดโกง เฮ้ย ยังช่วยได้อีกเหรอ เรียบร้อย ตายแล้วแหละ อุ้ย ตี โอ้ โอ้โห reverse กาวเพา โอ้นึกไม่นึกว่าจะโดน โอ้เฮ้ย โห อุ้ย ไม่ตาย โอ้โห ทีที่เขารีโคฟไม่ติด โอ้โห เรียบร้อยแล้ว GG เลย หืม โอ้ สวย เอา โอ้ หืม อือหือ โอ้โห แย่งกันตี <laughs> เอ๊บยังไง N6 กาวพาว เรียบร้อย <laughs> โดนกาวพาวสวนไปทิ้ง โอ้ 2,300โอ้ดูดมาเยอะเลย GG ครับผมสำหรับ เคสไทม์นะ โอเคมาตอนนี้ในห้องแล้วเจอกับ ใครก็ไม่รู้ชื่อหนึ่ง โอเคมาคนนี้เคยแพ้แล้วด้วยรอบหนึ่ง เก่งเอาเรื่องอยู่สองคนนี้ อุ้ยไอวูชางคนนี้เก่งที่ชื่อหนึ่งเนี่ยเอาแต่ตกตายเอง ชมเพิ่งชมว่าเก่งไง <laughs> โอ้อุ้ย โอ้ตีไปไหนวะเนี่ยโอ้โหซอมันแรงจัด โอ้ รีครบ อุ้ย สองคนนี้เลยโคตรเก่ง อ้อตายเลยซอมันแรง พามจะถึงตายไหม โอ้ไปช่วยไม่ทัน โอ้โหย ปึ๊บ เรียบร้อย ซิกดีกว่าโว้ย อุ้ย โอ้โหแต่จะโดน เรียบร้อย น่าจะพอพลิกได้อยู่ปะ โห แต่เกิดว่าพัมโดนซอเข้าไปน่าจะตายนะ โอ้โห1-1กับคนนี้ โอ้ ได้ไหม โถสมาธิ หนึ่ง ช็อตเล็กหนึ่งเหรอหรือไง โอ้โหทูคอมโบ ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก เรียบร้อย แหมชนะว่ะ โคตรดี เกือบแพ้ไป GG มาในห้องแล้วเจอกับโหคนเดิมเลยจากตาที่แล้ว เกือบแพ้ไปนะตาที่แล้วเนี่ยเกือบไปเลย มาเอาใหม่ตานี้แก้มือขอแบบชนะขาดได้ไหม จะได้หรือเปล่า <laughs> อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกิดโดนหัวเพื่อนตัวเองเมื่อกี้ โอ้ยตาย ไม่เป็นไร เฮ้ย ปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย โดลิส โอ้ โอ้ตาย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 แต่ยังเหลือ2สต็อกอยู่แดงละ โอ้โหเรียบร้อยเลยผม เหลือ1สต็อกเลย เฮ้ย เรียบร้อย เย้นั่นแหละสวย โอ้โห เอาได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยสวย เอาว่ะ โอเคน่าจะขึ้น 2400 แล้วแหละ น่าขึ้นมาเป็น 2047 นะตอนนี้ก็ 2004 ละ ดีเลย โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ part นี้นะ part 2004